พี่หนุ่มต้องให้เกียรติพวกเราด้วย
แอนคือ เดี๋ยวนะแอนอันเนี้ยมันรายการโหนกระแสมันไม่ใช่รายการสามแซ่บ
ไม่คอนเซ็ปต์โหนกระแสเลยอันเนี้ย
แอนต้องให้เกียรติรายการพี่ด้วยนะ
พี่ก็ต้องให้เกียรติแขกรับเชิญพวกเรานี่ยอมเผามัดรวมพีชีพเพื่อพี่เลยนะตายหมู่อ่ะมา ใช่พี่หนุ่ม
เอามา
เอามา
เป็นเพื่อเป็นเกียรติ ขอเสียงปรบมือเชียร์หน่อยนะเนี่ย
โอ
คนผู้ชมเขาให้ขนาดนี้
้
ดูทีมงานทุกคนอยากเห็นนะครับ
ละ อ่ะพี่หนุ่มแสกไว้ตรงก้ลาง
แอนเอ ย
สวยอันเนี้ย
แล้วสัมภาษณ์
แอนรู้ไหมวันนี้
ค่ะ
พี่เป็นนักข่าวแล้วนะ
มันเดี๋ยวทวิตเตอร์ขึ้นเลยพุ่งแล้วมีใครเคยเห็นพี่ลุคนี้
โอ้แอนพี่มั้ง
ใส่
ข้างไหนข้างหน้าเนี่ย
อันนี้ข้างหน้าตรงแสกนี่
อุ้ย
อ่ะจ๊ะจัดการจ๊ะใส่เป็นใส่ให้พ่อหน่อยเร็ว
อันนี้
เร็วเอา
อันนี้มันบันเทิงไปไหมเนี่ย มันเบาไปไหมเนี่ย
ไม่บันเทิงพี่หนุ่มขอโทษพี่หนุ่มหันมาอ่ะแอนเองจะชักช้าอ่ะพี่หนุ่มจับไว้
จับอะไรจับไง
จับนี้จับไม่
เนี่ย ได้เลยเห็นไหม
อ่ะอันนี้ อ่ะพี่หนุ่มกดข้างหลังไปดึงข้างหลังลง
แล้วมันต้องใส่อย่างนี้
แอนจับข้างหน้าแล้วพี่หนุ่มดึงข้างหลังลงมา
พอแล้ว
เอาแค่นี้ก็น่าเกลียดแล้วล่ะพี่หนุ่ม แล้วใส่แว่นด้วยพี่หนุ่มใส่แว่นแล้วก็สัมภาษณ์จ๊ะไปด้วยอ่ะเข้าใจความรู้สึก
โอ้แอนเอ้ย
เข้าใจความรู้สึกดี พี่หนุ่มอย่าเอาออก
เดี๋ยวใส่ให้มันตรงๆใส่ให้มันตรงๆ
จ๊ะช่วยหน่อยเร็ว
อ่ะไม่เป็นไรโอ้โหนี่มัน คุณผู้ชมผมขอโทษจริงๆนะนี่คือเขาเอามานี่เดี๋ยวพี่ใส่ให้เดี๋ยวพี่ดึงพี่ดึงเองพี่ดึงเอง
ไหน
อ่ะ
พี่ดึงเองนี่อย่างนี้นะ
สวยคุณควรจะได้เล่นเรื่องนี้ด้วยนะ
เป็นจันอับเหรอครับ
เป็นจันอาบน่ะ แทนก็จิ
อับเดือนหรืออับอะไรอ่ะ
ใช่ก็
อับวันอับเดือนหรืออับอะไรล่ะ
ก็ตั้งแต่พี่กจิตเล่นเป็นจันอับทุกวันนี้เริ่มแล้วเริ่ม
อันอับเนี่ย
เริ่ม
อับเริ่มไม่มีงานแล้วตอนเนี้ย
ชื่อไม่เป็นมงคล
อ้าวโอเคนะเดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาขอคุยเรื่องคุณนิดนึง
อ่ะ
ได้ทองคืนยังผมจะถามคุณแล้วนะคุณได้ทองคืนยัง
โอเคเดี๋ยวต่อทุกอย่างเลย
เดี๋ยวผมจะถามคุณว่าคุณเลิกกับแฟนหรือเปล่าแล้วคุณไปด่าคุณว่าสอใส่เกือกเนี่ย
โอ้โห
ในเพจอะ
โดนเป็นชุดเลยไหม
ไม่มีใครสนใจหนูหรอกตอนนี้เขาสนใจวิกพี่อย่างเดียวเลยตอนนี้เขาผมพี่อย่างเดียวอะ
ส่วนกัฟเองอะสดใสขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นเมื่อก่อนหน้านี้จะดูแบบกัฟจะไม่ค่อยร่าเริงนะตอนนี้ดูร่าเริงมากขึ้นนะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะฮะพักสักครู่หนึ่งฮะ
ครับ ขอบคุณครับ
ตอนนี้ไลโอนั่งร้องไห้แล้วนะ
ใช่แล้วเห็นผลแล้ว
สงสารแต่น่ารักออก
เอาออกได้ไหม
ไม่ได้เป็นการให้เกียรติ
คือขอให้เอาออกก็ไม่ให้เอาออก
ไม่ได้ต้องสัมภาษณ์เหน่อด้วย
แอน
ขอสามสักประโยคสองประโยค
อันนี้มันรายการพี่นะแอน
ขอโทษแอนควบคุมพี่อีกแล้วแอนขอโทษจริง
แอนต้องให้โอกาสพี่ในการพูดบ้าง โอ้โหอันนี้วิกอันนี้เป็นวิกของใครจริงๆนะ
ก็จิ
ก็เป็นวิกของก๊อตจิก๊อตจิในเรื่องเขาเล่นเป็นใครฮะ
ใช่ครับ
เป็นเพื่อนค่ะเป็นแก๊ง3
จันอับ
คนเราเนี่ยค่ะชื่อจันอับ
อืม
แล้ว
สวยอะ
ก็คือเขาไม่มาเหลือแต่หัวเขาอย่างนี้แหละค่ะ
สวยเลยอะสวยอันเนี้ยดีเลย
อ๋อนี่ก็จิคนไหนอันนี้ไม่ใช่ดิ
ก็จิ
อันนี้น่าจะเป็นธรรมะก็จินะคนกลางนี้
นี่ไง
<laughs>
เดี๋ยวก็จิอีกคนอ้าวไม่มี
อ๋อพี่ไฮายก็เล่นด้วย
ใช่ค่ะ
นะมีจ้า
นี่ไง
อ๋อนั่นก็จินั้น
นั่นน่ะกระทรงก็จิ
อ๋อเขาต้องมีอะไรผูกข้างบนแล้วนี่คือวิกของเขาเหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เข้าใจความรู้สึกพวกเราแล้วใช่ไหมพี่หนุ่ม
แล้วไปเล่นทำไมก่อนดีกว่า
ไม่ได้ทำไม
เล่นทำไม มาได้
ไปเล่นทำไมดีกว่าแล้วถ้าจะบอกว่าเข้าใจความรู้สึกพวกเราแล้วใช่ไหมพี่ถามแล้วไปเล่นทำไม
แรงมาก
อะ
ไปเล่นทำไมเหมือนมันจับพลัดจับผลูไปแล้ว
เพื่อเงินล้วนๆเลยพี่เพื่อเงินล้วนๆได้เงินล้วนๆเลยค่ะพี่
ได้เงินใช่ไหม เมื่อกี้ทำไมถึงไปเล่นเรื่องนี้เพราะอะไรเพราะพี่ยอดหรือเพราะใคร
ไม่คือเอาจริงๆอะหนูก็ชอบอะไรที่มันตลกอยู่แล้วเพราะเราก็ชอบแนวตลกอยู่แล้วเพราะว่าทุกวันนี้คอนเสิร์ตเราก็ประสาทดูไม่ค่อยดีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเราอ่านเรื่องนี้รู้สึกว่า เฮ้ยมันตลกดีอ่ะแต่ไม่คิดว่าพอตอนไปถ่ายมันจะตลกขนาดนี้อ่ะและตอนตลกสุดคือตอนนี้คือพี่เลยที่ตลกสุดในเรื่องตอนนี้
สงสาร
สงสารพี่บ้างไหมเนี่ยถามจริงๆเหอะ
ลูกจำได้ไว้ก่อนแล้วมาอยู่
นี่ไม่ใช่แอนนี่พี่ไม่ใส่เลยนะ
จริงเหรอพี่หนุ่ม love you นะ
จริง
เมื่อคืนโทรมาหาแอนพี่ขออะไรอย่างได้ป่ะใส่ชุดบัวผันมาได้ไหมใส่วิกมาให้ด้วยแอนไปตกลงกับทีมแอนเองนะพี่ขอแค่นี้ระวังหูไปเลย
แต่ว่าไม่ใช่แอนเอานี้มาให้พี่ใส่ไง
แอ
คือพี่
เซอร์ไพรส์ครับ
นก็เลยเอามาเผื่อพี่ไง
บอกให้แอนแบบนั่นมาไง
เซอร์ไพรส์
นึกออกป่ะ
ก็ทำเพื่อพี่หนุ่มพี่หนุ่มก็ทำให้พวกเรานิดนึงมันน่ารักเห็นไหม
ครับ ช่วยพ่อหน่อยลูก
ขอให้พ่อโชคดีครับ
โอเคครับถามครับหน่อย หนังเรื่องนี้เนี่ยคือครับคาดหวังยังไงบ้าง
เอาจริงๆเราก็ไม่ได้คาดหวังถึงขั้นแบบจะต้องแบบทะลุเป้าแบบ100 ล้านอะไรพวกนี้นะครับเอาจริงๆเราอยากแค่มาถ่ายทอดความสนุกให้คนดูทุกๆคนที่เข้ามารับชมภาพยนตร์เรื่องนี้เขาได้รับความสุขและความสนุกกลับออกไปแค่นั้นแหละครับผม
นะฮะแล้วบทขามนี่คือมันไกลตัวเรามากไหม
ก็ถามว่าไกลไหมก็ไกลนะครับผมเพราะว่าจริงๆชีวิตประจำวันเราก็ไม่ต้องมาแบบเรียนฟันดาบมาหาอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยแหละครับผม
กับเอ้ยพอเขาตัดหน้ากับปุ๊บแล้วเขาตัดมาหน้าพ่อนะ คือตัดหน้ากับเสร็จแล้วตัดหน้าพ่อปุ๊บมันแบบ เอาออกเลยไหมแอน
สูสีครับสูสี
สูสีนะสูสี
เนี่ยดูดิ ไปกันใหญ่เลยเนี่ย
น่ารักพี่หนุ่มพี่หนุ่มแค่ไม่เชื่อนะ
แอนรู้ไหม พี่ใส่วิกอันนี้เนี่ยนะพรุ่งนี้เวลาเข้ามาตีกันในรายการเนี่ยพี่คุมเขาไม่ได้เลยนะ เพราะจะไม่มีใครเชื่อพี่อีกแล้วนะในประเทศเนี้ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้มีคนทำตามเลยนะ
เวลาที่พี่บอก พรุ่งนี้บอกถ้าพี่แบบเอ้ยเรื่องนี้คดีอย่างนี้เหรอครับเป็นอย่างนี้เขาจะไม่เชื่ออะไรพี่อีกแล้วนะ
ตัดภาพกลับมาที่วันนี้นะครับ
เออ
แต่หนูว่าถ้าสมมุติว่าเจอเรื่องเครียดๆมากๆอ่ะแล้วพี่เอาวิกอันนี้มาใส่หนูว่าทุกอย่างหนู
แอนว่า
soft ไปเลย เพราะว่าทุกคนกำลังเครียดๆเขาจะยืน <laughs> อย่างเงี้ยหมดเลยอ่ะ
ไม่ก็บอกแล้วไม่น่าเชิญพวกมันมาเลย
แอนเชื่อว่าไม่มีนักข่าวประเทศไหนทำแบบพี่เลย พี่ทำลุคนี้เลยใช่รับรองเมืองนอกทำตามพี่แน่นอน
ก็ใช่ไง แล้วทำให้ด้วยนี่ไง แล้วทำให้ด้วย
เออ
อ่ะโอเคทีนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องส่วนตัวกันสักนิดนึงดีกว่า
ง่ายล่ะ ค่ะ
แอนเป็นไงบ้างตอนนี้เรื่องคดีความ